ร้องไห้บนรถแลมโบกินี่อ่ะก็ยังดีกว่าร้องไห้บนจักรยานนะตอนเป็นวัยรุ่นผมชอบคำนี้มากอ๋อต่อให้เราทุกข์แค่ไหนเนี่ยแต่อย่างน้อยนั่งบนแลมโบยังดีกว่าเว้ย พอมาณจุดเนี้ยมันบอกว่า ถ้านั่งบนแลมโบกินี่แล้วยังต้องนั่งร้องไห้อ่ะคือชีวิตที่ดีเหรอวะ พลิกกลับมาอีก นักภาวนาแม้เดินด้วยเท้าเปล่ามีเท้าบอลเปื้อนด้วยดิน แต่เบาอะ เวลาคนที่มันทุกข์จนต้องนั่งร้องไห้คุดคู้ขึ้นมาโลกมันบีบแคบเข้ามาเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าไอ้ที่คุณหวังพึ่งมันเหลืออะไรบ้างนะ อันนี้ก็พูดเป็นประสบการณ์ส่วนตัวสำหรับคนที่เข้ามาเห็นความทุกข์ที่มันรู้แล้วว่า ดูสิว่าหวังพึ่งอะไรอยู่แล้วมันพึ่งได้จริงไหม แต่มาฝึกตรงนี้มันทุกข์ใช่ แต่พอเห็นตัวมันแล้วไงมันเลยจะไม่มีสิทธิ์มาละลานคุณอีกเพราะคุณแข็งแกร่งเหนือมันไปแล้วมันแยกกันไง บางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยความเป็นอยู่สวยหรูเนาะ แต่มันเบาไง มันยอมรับได้ ไม่ใช่ไม่เจอนะรับได้รับได้